สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้ำจะมาสอนวิธีมูเตลูกระเป๋าสตางค์นั่นเองนะคะ คือใช้กระเป๋าสตางค์ให้ร่ำรวย ใช้ยังไง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ แต่ของอ้ำเนี่ยอ้ำเชื่อเพราะว่ามันเกิดจริงกับอ้ำแล้ว แล้วก็เพื่อนๆบล็อกเกอร์หลายคนนะคะ ก็กำลังเห่อวิธีการมูเตลูนี้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ได้ผลในกับหลายๆคนเลยนะคะ พี่อ้ำคิดว่าถ้าเพื่อนๆที่ได้ดูมีโอกาสได้ร่ำรวย มีโอกาสได้เงินเยอะขึ้น พี่อ้ำก็รู้สึกแบบเอออยากนำเสนออยากแชร์ประสบการณ์ แต่อย่างว่าแหละมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่อยากให้งมงายนะคะ เอาเท่าที่เรา สบายใจแล้วกันเนาะ มาดูอันแรกก่อนพี่อ้ำขอเฮอก่อนที่จะสอนมูเตลูนะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ที่พี่อ้ำเพิ่งซื้อมา Chanel นะคะ ตัวนี้ตอนแรกโบเนี่ยนะคะ ดอกไม้เนี่ยมันจะติดอยู่ที่ห่ออีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าตัวนี้มันก็มีราคาสมมติถ้าในอนาคตเราจะขายอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเก็บไว้พี่อ้ำก็เลยมาแปะไว้ที่กล่องเพราะยังไงเราต้องเก็บกล่องไว้อยู่แล้วนะคะ Chanel วันนี้พี่อ้ำซื้อมาที่ช็อปสยามพารากอนนะคะ อันดับแรกเลยพี่อ้ำเลือกมานะคะ เพราะว่าหนังค่ะ หนังคาเวียร์ตัวนี้ดีมากแล้วก็ทนมากนะคะ แล้วแบรนด์ Chanel ก็เป็นแบรนด์ที่ติดตลาดนะคะ เวลาขายก็สามารถขายได้ราคาดีนะคะ และใบนี้นะคะเป็นใบสุดท้ายนะคะ ซึ่งมีรหัสนะคะ ตรงกับวันเกิดพี่อ้ำนั่นคือสองแปดนะคะ พี่อ้ำเลยแบบเฮ้ยยังไงก็ต้องได้ เพราะว่าคือเหมือนแบบเป็นของของเราอะเพราะวันเกิดกับรหัสของกระเป๋ามันตรงกัน จริงๆกระเป๋าเนี่ยมันจะมีรหัสนะคะ ซึ่งตัว Chanel แบบนี้หนังคาเวียร์แบบนี้มันทำความสะอาดง่าย แล้วมันก็เกิดริ้วรอยยากนะคะ การดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ และก็กระเป๋าสตางค์นะคะ มีการแบ่งช่องนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ สามารถใส่เงินได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ใส่บัตรได้เยอะมากเช่นกันค่ะ แต่สังเกตว่าพี่อ้ำจะใส่เฉพาะบัตรที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ บัตรที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ใส่นะ และกระเป๋าสตางค์พี่อ้ำจะดูโล่งๆนะคะ ดูไม่รกนะคะ เตรียมพร้อมรับเงินตลอดเวลาค่ะ วิธีใช้นะคะ บอกว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีควรจะเป็นทรงยาวแบบนี้นะคะ ถ้าดีที่สุดก็คือการใช้รูดซิปนะคะ ใช้กระเป๋าสตางค์ห้ามพับเงินนะคะ ก็คือแบบว่าเงินเราอ่ะไม่ควรจะพับ ควรจะแบบว่าใส่เข้าไปแบบนั้นเลยนะคะ วิธีเรียงเงินนะคะ ก็จะเรียงแบบนี้นะคะ เอาหัวลงแบบนี้นะคะ นี่อย่างนี้เลยค่ะ โดยเรียงจากแบงค์น้อยสุดนะคะ ไปแบงค์เยอะสุด ก็คือแบงค์พันอยู่ในสุดนั่นเองนะคะ เรียงให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วในกระเป๋าสตางค์เรานั้นควรจะไม่รก เขาบอกว่าเงินไม่ชอบอยู่กับสิ่งที่รกนั่นเองนะคะ และอ้ำนะคะก็จะเก็บเหรียญนะคะ แยกไว้อีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ แล้วก็บัตรต่างๆนะคะ ที่ไม่จำเป็นก็จะเอาไว้อีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การใช้กระเป๋าสตางค์เรียกเงินนะคือไม่ควรมีเหรียญและไม่ควรเป็นกระเป๋าตังค์ที่รกนะคะ อันนี้มันจะมีบัตรมาให้ด้วย เดี๋ยวให้ดูบัตรนะคะ ตัวบัตรเนี้ยค่ะมันจะเป็นการ์ดนะคะ การ์ดที่เราจะต้องเก็บไว้ใช่ไหมคะรหัสอันนี้นะคะสังเกตนะครับจะมีรหัสอยู่ตรงการ์ดอันนี้มันจะต้องตรงกับนะคะรหัสที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะมันถึงจะถูกต้องนะคะเวลาไปซื้อถ้ามันไม่ตรงก็แปลว่าไม่ถูกต้องนะคะเราก็ควรจะเก็บใบเสร็จไว้นะคะตัวนี้มันก็จะมีนะคะที่เป็นแบบว่าสีทองสีอะไรอย่างนี้ด้วยแต่พี่อ้ำเลือกเป็นสีเงินมาเพราะว่ารู้สึกว่าเงินน่ะมันดูไม่แก่เกินไปนะคะคิดว่าเหมาะกับพี่อ้ำนะคะแล้วในกล่องก็มีถุงผ้ามาให้ด้วยนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะแล้วก็มีใบเสร็จนะคะรับเงินพร้อมใบรับประกันนะคะรับประกันหนึ่งปีแล้วก็อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะคะคือรับประกันหนึ่งปีก็ถือว่าเยอะนะคะแล้วก็นะคะพี่อ้ำรู้สึกว่ากระเป๋าสตางค์อ่ะเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะคะว่าปีนั้นเราจะได้เงินเท่าไหร่มันเป็นเคล็ดลับของคนญี่ปุ่นที่พี่อ้ำศึกษามาเขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ราคาเท่าไหร่สมมติของพี่อ้ำเนี่ยซื้อมาราคา สามหมื่นหกพัน ที่สยามพารากอนใช่ป่ะก็เอาไปคูณสองร้อยมันเป็นกฎทฤษฎีเลยนะคะของคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นรายได้ทั้งปีของเราสมมุติว่าพี่อ้ำซื้อมา สามหมื่นหกพัน ก็เอาสองร้อยคูณเข้าไปกี่ล้านล่ะนั่นแหละจะคือรายได้ทั้งปีของเราเขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีนะคะไม่ควรมีด้ายลุ่ยนะคะหรือว่ากระเป๋าสตางค์ขาดถ้าเกิดขาดเราควรจะทิ้งเลยเพราะว่ามันจะเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองค่ะมาพูดถึงเรื่องสีนะคะสีที่ถูกโฉลกนะคะหลายๆคนคงจะงงว่าสีแต่ละสีถูกโฉลกเป็นยังไงบ้างมันก็จะมีหลายหมอเนาะแบบหมอลักษณ์หมอช่างอะไรเงี้ยก็จะมีการเลือกสีที่แตกต่างกันแต่เนี้ยพี่อ้ำจะอิงการเลือกสีตามทฤษฎีของญี่ปุ่นนะคะที่พี่อ้ำดูแล้วว่าเออมันสมเหตุสมผลเพราะว่าพี่อ้ำอ่ะเคยมีกระเป๋าสตางค์มาแล้วหลายใบล่าสุดพี่อ้ำใช้สีดำเมื่อปีก่อนนู้นก็เรียกเงินดีมากพอมาเปลี่ยนลองใช้สีแดงนะคะ มันไม่เรียกเงินนะแกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันน้อยลงน่ะก็เลยลองกลับมาใช้สีดำมันก็มาอีกแสดงว่าพี่อ้ำคิดว่าเคล็ดลับตำราเนี่ยถูกต้องพี่อ้ำเลยเอามาบอกเพื่อนๆนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะควรเลือกกระเป๋าสตางค์สีม่วงหรือสีดำนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะควรเลือกกระเป๋าตังค์นะคะสีทองสีส้มอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าสีน้ำตาลคนเกิดวันอังคารนะคะใช้สีเทาและสีน้ำเงินคนเกิดวันพุธนะคะก็จะใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะไม่มีการแยกพุธกลางวันพุธกลางคืนใดๆทั้งสิ้นนะคะคนเกิดวันพุธรหัสนะคะควรใช้กระเป๋าสตางค์สีครีมสีเหลืองหรือสีขาวนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะใช้ได้เพียงสีเขียวเท่านั้นนะคะและคนเกิดวันเสาร์นะคะควรใช้กระเป๋าสตางค์สีแดงค่ะและนี่นะคะคือเคล็ดลับการเลือกสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดนั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะพี่อ้ำจะแนะนำเลยว่ามันจะมีวิธีการเลือกวัสดุที่ใช้ทำกระเป๋าสตางค์ด้วยเช่นใช้จากสัตว์น้ำใช้จากนู่นจากนี่จากนั่นพี่อ้ำว่ามันลงลึกและเยอะเกินไปนะคะบางทีเรารู้สึกว่ามันหายากเกินไปเราก็เอาเฉพาะสีแล้วกันเนาะเพราะว่าสีมันเป็นอะไรที่ยังหาได้ง่ายกว่าค่ะและวันแรกนะคะที่เราได้กระเป๋าสตางค์มานะคะวันที่เรา คิดว่าเราจะเริ่มใช้งานนะคะเราควรจะเอาตังค์ที่เรามีนะคะให้เยอะที่สุดนะคะยัดลงไปในกระเป๋าสตางค์นะคะแล้วก็เก็บไว้อย่างนั้นสามวันโดยห้ามเอาเงินมาใช้เลยนะคะอันนี้คือการที่เราทำให้กระเป๋าสตางค์รู้จักกลิ่นของเงินนะคะเราก็บอกเขาว่าเออจำกลิ่นเงินนี้ไว้นะแล้วก็พาเพื่อนเข้ามาเยอะๆพาเข้ามาให้แม่มากๆเลยนะคะอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นการเรื่องจิตวิทยาและเรื่องความเชื่อด้วยนะคะและอีกข้อหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเราจะต้องรู้สึกดีทุกครั้งที่เราได้ใช้เงินไม่ว่าเราจะเอาเงินให้ใครนะคะหรือว่าเราจะรับเงินเข้ามานะคะและทุกครั้งนะคะที่เราให้เงินกับคนอื่นนะคะเราควรหันหัวธนบัตรส่งไปให้เขานะคะแล้วก็บอกกับธนบัตรเหมือนแบบว่าไปดีนะแล้วกลับมาใหม่อะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องจิตวิทยาแล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะพี่อ้ำหวังว่าจะไม่มีดราม่าเกิดขึ้นนะคะถ้าใครรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจอยากลองนะคะพี่อ้ำก็แนะนำให้ลองไปทำดูแล้วก็ลองมาคิดดูว่ามันจริงหรือเปล่าสำหรับพี่อ้ำน่ะพี่อ้ำจริงแล้วก็บล็อกเกอร์หลายๆคนที่เป็นเพื่อนพี่อ้ำที่ได้คุยกันก็เกิดเรื่องแบบนี้จริงนะคะพี่อ้ำก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะแต่พี่อ้ำลองทำตามเคล็ดลับอันนี้แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆนะคะพี่อ้ำหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องมูเตลูไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆนะคะอย่าลืม subscribe channel YouTube พี่อ้ำนะคะแล้วก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจนะคะ Facebook ของพี่อ้ำด้วยนะคะแล้วก็ยังมี Twitter ด้วยนะคะ Twitter ใช้ชื่อว่าสารแหน่รีวิวนะคะพี่อ้ำเพิ่งหัดเล่นนะคะเล่นได้ไม่นานนะคะถ้าใครเล่น Twitter นะคะฝาก follow ด้วยนะคะวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะมูเตลูเมื่อไหร่คิดถึงพี่อ้ำเพราะพี่อ้ำชอบมากเรื่องมูเตลูนะคะที่ห้องพี่อ้ำนะพระเยอะมากอะไรที่เรื่องเงินเรื่องทองนะคะพี่อ้ำบูชาหมดค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย